ครับผมมาต่อดีกว่าครับ
EP 3ค่ะ
ดูเหงื่ออาจารย์ดูเหงื่อดูเหงื่อดูเหงื่อ
ไม่เป็นไรแต่คุ้มค่าอาจารย์
ไป ขึ้นมา
เดี๋ยวจะให้ FC ดูนะคะ จาก
จับไทยเลยคิดเอาไว้
EP 2 ตรงนู้นค่ะ
เหงื่อทุกคน
ตรงที่เป็นวงล้อ แปดเหลี่ยมตรงนู้นเดินขึ้นมาตรงนี้อีก ตอนนี้ก็ถึงไฮไลท์แล้วนะคะ ที่มาถ่ายละครคุณแต้ว
สวยว่ะเลย ถ้าเป็นยาสวยมากเลยนะ แคปให้นะทุกคน
จริงๆ ถ้าแดดอ่อนน่ะ จะดีมากๆ ตอนนี้แอดมามุมที่มันเป็นแดด เดี๋ยวจะพาไปดูทับหลังนารายณ์ของแท้เลยนะคะ
เดี๋ยวต้องมองหน่อย
สมัยก่อนเนี่ย ตอนรุ่นแอดอายุ 20 กว่าๆแทบจะไม่ได้เห็นของแท้
ไอ้ก่อนนะไป ลม
ตรงนี้ก็จะมี
นะจะขาวว่า
บ่อบัว
นี่จะมาตัว
สวยมาก
โอ้
ตรงนี้ก็จะมีบ่อบัว
สวยไหมมุมนี้ทุกคน แอดมุมนี้ก็สวยเลยเนี่ย
อาจารย์บอกว่าขอ
สวยมากมุมนี้ถ่ายรูปสวยมากเลยมุมเนี้ย
อาจารย์
ใช่บ่อบัวคือสวยมากมุมนี้สวยมากเลย
บอกขอนั่งพักก่อนจะไปลง
ไม่ไหวจะไปลงเหงื่อแตกซกเลย จริงๆแอดตรงนี้สวยมากแอด
แอดรู้แล้วค่ะอาจารย์ ตรงนี้เป็นไฮไลท์ค่ะ
โหแบบ นี่ผ่านไปเลยครับไฮไลท์ไปเลยถ่ายเลยความสวย จะถ่ายรูปไปเขาชัดเหรอถ่ายรูป
อ๋อมุมนี้สวยค่ะอาจารย์
ใช่ไหมถ่ายรูปเขาชัดใช่ไหม ไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้เลย
มีบ่อบัว2บ่อ
เขาบอกบ่อบัวเนี่ยถ้าจะตกไปแล้วจะไปโผล่มิตินึง เอาสักหน่อย
มีบ่อบัว4 บ่อ
แอดหน้าหน่อยแอดหน้านี่ครับแอดหน้าหน่อย
ใช่นี่อาจารย์บอกว่าถ้าตกลงไปในบ่อจะไปโผล่อีก
หน้าหน่อยเลยแอด
อาจารย์บอกว่าถ้าไปโผล่อีกบ่อหนึ่งจะไป ถ้าลงไปในบ่อจะโผล่ไปอีกมิติหนึ่งอาจารย์เขาคิดของอาจารย์เนาะ แล้วก็ที่นี่นะคะ ถ้าอยากจะดูพระอาทิตย์นะคะ ผ่านลอดประตูทุกช่องเนี่ย ก็จะมีวันที่เขาสามารถกำหนดนะคะ FC ก็มาตามวันที่เขากำหนดได้ แต่ว่าอันเนี้ยแอดไม่รู้นะคะว่าเมื่อไหร่ ยิ่งใหญ่มากค่ะ อาณาจักรขอม สะอาดมาก การดูแลสุดยอด แล้วก็เวลามาที่นี่อย่าเก็บอะไรออกไปนะคะ แนะนำเคารพสถานที่แต่งตัวเรียบร้อย เสื้อแต่งตัวให้เรียบร้อย กางเกงขายาวนะ
เจอละ
เสียงไอ้ก็พอ
โอเคเอาใช้รีโมทได้เหรอ
เดี๋ยวจะพา FC ไปดูทับหลังนารายณ์เลยนะ
ได้ไปขออาจารย์พักก่อนเลย
ไม่เดี๋ยวแอดจะพาพี่ๆไปเอง
ไปเลยเดินตามเดี๋ยวอาจารย์ตามไปนะ
ครับ อาจารย์รบกวนอาจารย์ถ่ายรูปมุมนี้ติดไปด้วยนะอาจารย์
ได้ครับได้ครับมุมนี้กำลังเก็บภาพอยู่เนี่ยแอดเดินไปเลยแอด
ถ่ายรูปมุมนี้
ตรงนี้ตรงนกพิราบบินสวยเนาะทุกคน
ไปแอดจะพา FC จะพาทุกท่านไปดูทับหลังนารายณ์ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ มา ที่นี่จังหวัดบุรีรัมย์ก็จะต้องมา ปราสาทเขาพนมรุ้งนะคะ ถ้ามาบุรีรัมย์มาถึงก็ต้องมาที่ปราสาทถึงจะเรียกว่ามาถึงนะคะ ลาย อ๋อลายดอกบัว ที่นี่จะเกี่ยวกับดอกบัว เนี่ยค่ะคือจะมีช่วงหนึ่งที่พระอาทิตย์จะลอดผ่านทุกช่องประตูเนี่ยค่ะที่ FC เห็นเนี่ย พระอาทิตย์แล้วเขาก็จะถ่ายรูปกันด้านหน้า ซึ่งก็คือมันจะมีช่วง แต่ว่าด้านในกลิ่นอับมากนะคะเพราะว่าเนื่องจากมีค้างคาวอยู่อาศัยด้วยนะ ใครดูคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นอะไรนี่ไงทับหลังนารายณ์ ใช่ไหมแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะเดินลอดได้ทุกประตูนะ FC ทุกท่านนะคะพี่ๆทุกท่าน นี่ไงใช่ไหมคะ พระนารายณ์บรรทมศิลป์ อยู่นี่ค่ะ นี่เลยของแท้เลยค่ะ ของแท้นะคะ ของแท้แล้วนะคะแต่ก่อนเป็น เพียงแค่ แบบจำลองอันนี้คือของแท้เลย อันให้ดูใกล้ๆ เผื่อใครจะ สามารถดูได้ นี่พระนารายณ์บรรทมศิลป์ที่เคยมีเพลงขึ้นมา เอาไม่ขึ้นไป เอาพระนารายณ์คืนมา นี่เลยจ้ะ เราได้คืนมาเพราะความดีของเรานะคะ ประเทศไทยมีความดีแล้วก็ มีอะไรมากมาย มีโอกาสมา ด้วยตัวเองได้เลยนะคะนี่มุมนี้ก็สวย ทุกมุมสวยงามมากค่ะ แล้วก็ใหญ่มากๆแอดพามาชมด้านข้าง ก่อนจะจบคลิปนี้เป็นคลิป EP 3 เป็นคลิปสุดท้ายคือมีจุดให้เดินเยอะแยะแล้วก็มีเรื่องราว ที่เขาบอกกล่าว ตรงนี้เพิ่งเจอแน่เลย ตรงนี้แต่ก่อนแต่แอดมาเดินเป็นแค่ดินนะ แสดงว่าฝนตกทำให้ได้เห็น บริเวณนี้นะคะเนี่ย FC แล้วก็มี จุดเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าบูชาด้วยนะบูชายัน ซึ่งตรงนั้นจะน่ากลัวนิดนึงแต่ประวัติแอดก็ ไม่ได้เข้าไปดูเป็นจุดบูชายัน ซึ่งบริเวณนั้นอาจจะกลัวนิดนึงเคยมาหลายรอบแล้ว นี่ สุดยอดแล้วค่ะอันนี้ถือว่า เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่จริงๆแล้วก็ ครบจริงๆนะ พิธี ต่างๆโอเค นี่อาจจะพาไปดูจุด ที่เขาแต่อาจจะไม่ค่อย เหยียบคานนะ เพราะไม่อยากขึ้นคาน อ๋อลืมไปมีคู่ครองแล้ว เหยียบได้แล้วเนาะ นี่แหละค่ะจุดบูชายัน ตรงนี้จะน่ากลัวนิดนึง จะมี แต่ไม่รู้เขาบูชายันอะไรนะ ลองอ่านดูนะคะ อันนี้ ท่อ โสนสูตร ท่อโสนสูตร เนี่ยค่ะจะเป็นอย่างนี้ ดูก่อน รางน้ำมนต์ที่ต่อออกจากภายในปราสาทเอาเป็นรางน้ำมนต์ค่ะ ถ้าแอดพูดอะไร ไม่ตรงกับ ความเป็นจริงก็กราบขออภัยเพราะว่ารู้ไม่ละเอียดพอนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็ ตรงนั้นเดินเข้าไปได้หรือเปล่านะ น่าจะเดินได้นะ นี่เป็นรางน้ำมนต์จะเกี่ยวกับบัวค่ะ จะเกี่ยวกับบัว อักขระจะมี เกี่ยวกับบัว แพทอาจจะรีวิวไม่ละเอียดมากนะคะ นี่ เนี่ยคือสัญลักษณ์ของที่นี่ โอเคนี่ พระอาทิตย์ก็จะรออาจารย์อยู่นู่นค่ะ FC ค่ะ อาจารย์ยังมาไม่ถึง พี่ๆค่ะ แอดอาจจะเรียกพี่ๆเรียก FC ขออภัยนะ FC ขออภัยนะพี่ๆอาจจะเรียกสับสนนิดนึงเพราะช่วงนี้เหมือนกับว่าเขามีจำกัดการเรียกเนาะ ก็รู้ข้อมูลมาจาก อันนี้ห้ามเข้า ถ้าไหนชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบก็กดติดตามได้ค่ะมีคลิปดีๆสถานที่ดีๆหลาย ทิศอยู่นะคะหลายภาคด้วยนะคะก็ จะพยายามเก็บ คลิปต่างๆสถานที่ต่างๆมาให้นะคะเผื่อท่านไหนที่ยังไม่ได้มีโอกาสมาแล้วก็ดูไว้เป็นไฮไลท์สามารถ มาด้วยตัวเองได้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสวัสดีค่ะ